คุณโอเล่สวัสดีครับช่างตุ้ยทำอะไรครับกำลังบิ้วรถนะครับผมพี่ยุพินสวัสดีครับนะครับจากคุณโอเล่ครับกำลังบิ้วรถใหม่นะครับซ่อมบำรุงนะครับ กำลังอ่าดูแลเขาเรียกว่าซ่อมบำรุงอะเนาะนะครับซ่อมบำรุง ในจุดที่เราทำได้เราก็ซ่อมบำรุงไปให้เขาดีขึ้นให้เขาใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ งานเข้าเลยพี่เอ้ย ยิ่งขันแน่น ยิ่งไหลแรงกว่าเก่าอีก <laughs> พี่ยุพินทานข้าวหรือยังครับนะครับผม เอ๊ะ โอเล่นี่ทำไมโปรไฟล์หล่อๆแบบนี้ ถามพี่ยุพินว่ากินข้าวหรือยัง ทำไมคุ้นๆจังอะ มาดูกันว่าจะรอดไหมวันนี้ <laughs> ผมแปลกใจตรงที่ว่ายิ่งขันเข้า น้ำมันเครื่อง เฟืองนี้ยิ่งออกมากกว่าเก่าอีกไม่รู้จะขันทำไม <laughs> โอ้ ชีวิต อ่ะลองสิเอาให้แน่นกว่าเก่าอีก อ่ะลองซิว่าจะออกเยอะกว่าเก่าอีกไหม น้องโอเล่ทานหรือยังครับผม แหมพี่ยูพีโปรไฟล์ให้หน่อยสิ ผมคุ้นๆจังนะคุณโอเล่เราเนี่ย เพิ่งจะพักงานครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับเป็นห่วงนะคะ จากคุณพี่สาวเรานะครับ รอดูก่อนว่าจะไหลเพิ่มขึ้นมาอีกไหม เช็ดให้แห้ง เดี๋ยวผม ใส่ขาตั้งถ่ายน้ำมันเครื่องนี้แล้ววันนี้ก็คือจะเป็นวันที่ test ติดเครื่องเดินรถนะครับวันนี้จะ test ว่าโอเคไหมจะต้องขยับสายพานหน้าหลังอีกไหมเพราะผมดูแล้วสายพานมันหย่อน แนวโน้มว่าจะได้ขยับสายพานขยับเครื่องเดินหน้าอีก แต่ตัวปั๊มขยับง่ายไม่ใช่ปัญหาขยับตามสายพานได้ตัวปั๊มแต่ตัวเครื่องนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะได้ขยับใหม่ คุณเดชสวัสดีครับสวัสดีคุณตุ้ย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 จากคุณเดชนาโพเรานะครับกินข้าวหรือยังเนาะคุณเดชนะ มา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 ช่วยซ่อมรถหน่อยคุณเดชมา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  กำลังดูอยู่น้ำมันจะไหลอีกไหมลุ้นนะครับยิ่งขันเข้าไปนะครับน้ำมันยิ่งไหลแรงกว่าเก่านะครับโอ้ช่างนี่เยี่ยมจริง